สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานเสื้อทีมนะคะ เป็นงานติดโลโก้แล้วก็ชื่อนะคะ ชื่อทีม สำหรับวันนี้นะคะ งานที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เรียกว่างาน ทรานเฟอร์ นะคะ งาน ทรานเฟอร์ ไม่ใช่งานเฟกนะคะ ก็จะเป็นงานรีดร้อนเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูงานกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีการติดชื่อนะคะ Exotic Life นะคะ เป็นชื่อบริษัทของลูกค้านะคะ ของเฮียนะคะ ที่สั่งงานเสื้อ อ๋อ ที่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้สั่งงานเสื้อนะคะ เฮีย มีเสื้อทีมอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาให้เราติดงานเพิ่มนั่นเองนะคะ ทั้งด้านหน้าและโลโก้หน้าอกนั่นเองนะคะ ก็สามารถสั่งได้ค่ะว่าตำแหน่งตำแหน่งไหนที่ต้องการนะคะ ลักษณะของชิ้นงานที่ติดนะคะ รีดร้อนเข้าไปนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกที่เรียบสบายนะคะ ซักได้รีดได้แล้วก็ไม่ไม่ไม่ถึงกับหลุดง่ายนะคะ คุณภาพจะดีกว่างานเฟกมากๆเลยค่ะ แล้วก็สามารถสั่งจำนวนได้นะคะ ขั้นต่ำก็คือทำได้หมดเลย อยากจะทำสักทีมหนึ่ง สิบ ตัว ยี่สิบ ตัว สามสิบ ตัว ห้าสิบ ตัว ได้หมดเลย สำหรับรอบนี้นะคะ เฮียก็สั่งมารวมแล้วทั้งหมด แปดสิบ ตัวนะคะ เยอะมากก็ขอบคุณมากๆนะคะ มีทั้งเสื้อยืดด้วยค่ะ แล้วก็เสื้อทีมที่เป็นแบบเสื้อโปโลนะคะ อันนี้ที่กำลังทำอยู่ก็คือเสื้อยืดนั่นเอง ก็ขอบคุณมากๆนะคะ